สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับ lol Wild Rift นะเพราะพี่เนี่ยก็จะเอาข้อมูลแชมเปี้ยนใน Wild Rift มาเล่าประวัติการตาม Request เนี่ยฮะก่อนที่จะไปดูในคลิปนี้พี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะฮะซึ่งแชมเปี้ยนในวันนี้เนี่ยบอกเลยเป็นอีกหนึ่ง yordle ผู้น่ารักแต่ฝีมือไม่ธรรมดานะครับเขาคือนักทิ้งระเบิดผู้หาญกล้าที่มีความเยือกเย็นและสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับวันนี้เราจะไปพบกับประวัติแชมเปี้ยน corki นั่นเอง บอกเลยว่าตัวนี้เล็กพริกขี้หนูเนี่ยฮะเราไปดูกันดีกว่าว่าประวัติของเขาจะเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไป ในระหว่างที่ไฮเมอร์ดิงเกอร์และพรรคพวกเผ่าพันธุ์ yordle ของเขาอพยพไปยังเมืองพิวโทเวอร์พวกเขาได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ที่รวบรวมเข้ากับพลังเวทมนต์หรือที่ถูกเรียกว่า Techmagical ถึงแม้ว่าเผ่าพันธุ์ yordle จะมีขนาดที่เล็กแต่พวกเขาก็มีความขยันหมั่นเพียรมาทดแทน corki นักทิ้งระเบิดผู้กล้าหาญฉายาของเขาได้มาจากการที่เขาเป็นนักบินทดสอบเฮลิคอปเตอร์สอดแนมในสนามรบแนวหน้าซึ่งเฮลิคอปเตอร์ที่เขาขับอยู่นั้นเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ของชาวยอร์โดที่ซึ่งภายหลังได้กลายเป็นกองกำลังหลักของ บี ซี อี เอฟ หรือ Bandle City Expeditionary Force หน่วยรบความเร็วสูงซึ่ง corki ทำหน้าที่ทะยานอยู่บนน่านฟ้าของวาโลแรนคอยสอดส่องตรวจตราและสนับสนุนเพื่อนที่อยู่ภาคพื้นดิน corki และพรรคพวกของเขามีชื่อทีมว่า The Screaming Yip Snacks ความโดดเด่นของ corki ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงอย่างมากก็คือความสงบและเยือกเย็นแม้จะตกเป็นเป้าหมายการโจมตีแต่เขาก็สามารถหาจังหวะตอบโต้ได้อย่างกล้าหาญ corki ได้อาสาออกรบในหลายๆงานและเขามักจะชอบออกรบในภารกิจที่เสี่ยงอันตรายอย่างมากเช่นไปรบอยู่ในดินแดนของข้าศึก corki ชอบความท้าทายและรู้สึกสนุกเวลาได้ดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับศัตรูนอกเหนือจากเป็นนักบินชั้นเยี่ยมเขายังเป็นนักประดิษฐ์อีกด้วยเขาได้ปรับแต่งเฮลิคอปเตอร์ของเขาโดยปรับปรุงอาวุธซึ่งนอกจากจะมีประสิทธิภาพในการรบเพิ่มขึ้นแล้วยังสามารถใช้แสดงโชว์ได้อีกด้วย เมื่อมีข้อตกลงที่จะยุติสงคราม corki ถูกบังคับให้เกษียณความรู้สึกของเขาในตอนนี้เหมือนดังนกที่ถูกเด็ดปีกเขาอยากจะกลับไปในความรู้สึกที่คุ้นเคย อยากได้กลิ่นดินปืนในสนามรบ และความรู้สึกที่มีอากาศประทักหน้าในเวลาที่เขาออกบิน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประวัติโคตรสั้นนี่สั้นที่สุดเท่าที่ทำมาเลยนะของ corki เนี่ยฮะแต่ถึงแม้จะสั้นเราก็เห็นความเป็นตัวตนของเขาเต็มที่มากๆนะคราวหน้าจะเป็นประวัติของแชมเปี้ยนตัวไหนเนี่ยต้องคอยติดตามน้อง request มาได้นะครับวันนี้พี่ไปก่อนสวัสดีครับ